สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปวันนี้นะคะเป็นกิจกรรมการฝึกสมรรถภาพร่างกายนะคะเพื่อเสริมความคล่องแคล่วว่องไวนะคะ วันนี้เราจะทำกิจกรรมการสไลด์ไปด้านข้างทั้งซ้ายและขวานะคะ เริ่มต้นจากการฝึกก้าวชิดก้าวไปด้านข้างนะคะ ทั้งซ้ายและขวาช้าๆก่อนนะคะ แล้วเมื่อเราคล่องแคล่วว่องไว เราก็เพิ่มความเร็วขึ้นนะคะ โดยฝึกสไลด์ไปด้านข้างทั้งซ้ายและขวานะคะ โดยมีกิจกรรมเกมเข้ามาด้วยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองไปดูนะคะว่าวันนี้กิจกรรมเราจะยากหรือว่าสนุกแค่ไหนนะคะ ก่อนอื่นเราไปวอร์มร่างกายกันก่อนนะคะ เพื่อให้ร่างกายพร้อมในการทำกิจกรรมไปเลยค่ะ
เด็กๆ คะ เดี๋ยวชาลีนะคะ จะมานำวอร์มร่างกายนะคะ ในท่าต่อไปนี้นะคะเริ่มต้นเลย ชาลีท่าที่หนึ่งมือแตะกันยังไงคะมือแตะกันดันขึ้นไปเขย่งปลายเท้าเริ่มค่ะนับพร้อมกันเร็ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต่อไปท่าต่อไปท่าอะไรคะชาลีก้มแตะปลายเท้าเข่าชิดแขนชิดกันมือชิดเท้าชิดลูกนับพร้อมกันหนึ่งสองสาม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ดีมากค่ะ ต่อไปมือแตะหัวไหล่หมุนหัวไหล่ไปข้างหน้านับ ไปข้างหน้าก่อนลูกหนึ่ง
2 3 4
อันเนี้ยคือหมุนไปข้างหลังหมุนไปข้างหน้าทำไมคะนี่หมุนมาข้างหน้าช้าๆเริ่มหนึ่งสองสามสี่ต่อไปหมุนไปข้างหลังเริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต่อไปนะคะกางแขนออกหมุนปลายมือก่อนหมุนเป็นวงกลมมาข้างหน้าวงกลมเล็กๆแล้วหมุนวงกลมใหญ่เริ่มนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต่อไปหมุนไปข้างหลังหมุนไปข้างหลังนะคะหมุนไปข้างหลังเต็มตัวนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบชาลีก้าวมาข้างหน้านิดนึงโอเคท่าต่อไปอะไรคะลูกแยกขาออกกว้างๆนะคะกว้างเลยหันไปทางครูอาร์มหันไปทางครูอาร์มขาหลังตึงขาหน้าย้อนถ่ายน้ำหนักไปข้างหน้านะคะชาลี นะคะหัวเข่าตั้งหัวเข่าข้างหน้าตั้งโน้มไปข้างหน้าเยอะๆเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กลับมาตรงกลางอุ้ยขอโทษค่ะ หันไปทางนู้นขาหลังตึงขาหน้าหย่อนมือจับหัวเข่าไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หันมาตรงกลาง ขายังอยู่ที่เดิมขายังอยู่ที่เดิมหันมาค่อยๆมือไต่ลงไปมือจับข้อเท้า นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โห ลุกขึ้นยืน ต่อไปสะบัดข้อมือข้อเท้าสะบัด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 
นี่เกณฑ์อะไรยัง เกณฑ์อะไรยัง
ต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณตาจะให้ชาลีฝึกอยู่บนแผ่นเด็กๆก็ยืนเหมือนกันนะคะ ชาลีหันไปทางเพื่อนๆเอาละ ต่อไปนะคะเหมือนเดิมเลย ถ้าครูตาเป่าปิดเดียวให้จ็อกกิ้งอยู่บนสี่เหลี่ยมนะคะ เดี๋ยว จ็อกกิ้งค่ะ โอเคค่ะชูมือขึ้นหายใจเข้าลึกๆเอาละทีนี้นะคะเราจะฝึกนะคะการกระโดดตบเป็นจังหวะนะคะเอามือลงถ้าครูตาเป่าปิดให้แยกขาค่อมแผ่นแล้วค้างไว้เป่าอีกปิดยืนบนแผ่น โอเคพร้อมนะคะเตรียมตัว ยืนตรงก่อนยืนบนแผ่นเลยนะเหมือนชาลีนะคะเตรียมตัว มือด้วยลูกมือด้วย ตบพร้อมมือด้วย ช้าๆให้ได้ถูกต้องนะลูกนะ โอเคโอเค ว่าชูแขนขึ้นนะคะหายใจเข้าลึกๆโอเค เอาละค่ะ เสร็จแล้วกลับมายืนที่เดิม
ต่อไปนะคะเรามาดูครูอาร์มสาธิต9ชิด9นะคะและย่อตัวลงแตะ ไปทางด้านซ้ายและขวานะคะ9ชิด9แล้วก็ย่อตัวลงแตะ เป็นการฝึกสไลด์ตัวไปด้านข้างนะคะเด็กๆเริ่มต้นจากช้าๆก่อนนะคะแล้วเราค่อยเร่งจังหวะขึ้น เราดูครูอาร์มฝึกแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูเพื่อนๆนะคะลองฝึกกันบ้างไปเลยค่ะ
1 9 ชิด 9ลูก9 ชิด 9 2อ้าวไปสไลด์เร็วขึ้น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  3สไลด์ลูกสไลด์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 เร็วขึ้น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  4โอเค1 2 9 ชิด 9ลูก9 ชิด 9 3 4เย้ตบมือให้ครูปูหน่อยค่ะ มากค่ะ 1 9 ชิด 9ดีมากค่ะ 3 4เย้ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เริ่มค่ะ 1 9 ชิด 9 2เยอะไม่เป็นไรค่ะลุกขึ้นเลยลุกขึ้น9 ชิด 9มองไปทางครูอาร์ม3มองตรงๆไปทางครูอาร์ม 4เย้ตบมือให้นิชาหน่อยค่ะโอเคพร้อมนะคะครูตาเป่านกหวีดปุ๊บเริ่มเลยนะคะ ระยะทาง ยาวขึ้น ค่ะ ชิดวิ่งให้ไววิ่งให้ไว ดีค่ะ ชุดที่สอง โอเค ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เย้ เย้ อ้าววิ่งเลย พร้อม เริ่ม เย้ เริ่ม เห็นไหมคะ ระยะทาง มากขึ้นนะ เย้
เป็นไงบ้างคะ พอจะทำกิจกรรมที่ครูตานำมาให้เด็กๆฝึกได้ไหมคะ นะ เด็กๆฝึกบ่อยๆนะคะ จะเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้เราคล่องแคล่วว่องไวด้วยนะคะ มีความแข็งแรงของร่างกายด้วยนะ นอกจากวันนี้เราจะทำกิจกรรมที่เสริมเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็ยังทบทวนกิจกรรมเดิมนะคะ คือการวิ่งเก็บของ วันนี้ครูตาเพิ่มระยะให้ไกลกว่าเดิมนะคะ เพื่อนๆที่โรงเรียนก็สนุกกันใหญ่เลยค่ะ วิ่งต้องออกแรงวิ่งเพิ่มมากกว่าเดิม เพราะระยะทางเป็นไงคะ ไกลกว่าเดิมนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะครูตาหวังว่าเด็กๆคงจะได้รับความรู้ความเข้าใจนะคะ แล้วก็ความสนุกสนาน พร้อมกับได้พัฒนาทางด้านร่างกายของเราไปด้วย วันนี้นะคะครูตาก็ต้องจบคลิปก่อนนะคะ แล้วเราก็มาเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย พร้อมแล้วมาเจอกันที่โรงเรียนนะคะ